สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามาฝึกท่องสูตรคูณด้วยกันนะคะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง KidSanook ด้วยนะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ สูตรคูณแม่สอง สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด สองสิบเป็นยี่สิบ สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สูตรคูณแม่สาม สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสองเป็นสามสิบหก สูตรคูณแม่สี่ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด สูตรคูณแม่ห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าแปดสี่สิบ ห้าเก้าสี่สิบห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบ สูตรคูณแม่หก หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก หกเจ็ดสี่สิบสอง หกแปดสี่สิบแปด หกเก้าห้าสิบสี่ หกสิบเป็นหกสิบ หกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหก หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง สูตรคูณแม่เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดแปดห้าสิบหก เจ็ดเก้าหกสิบสาม เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ สูตรคูณแม่แปด แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด แปดเจ็ดห้าสิบหก แปดแปดหกสิบสี่ แปดเก้าเจ็ดสิบสอง แปดสิบเป็นแปดสิบ แปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปด แปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก สูตรคูณแม่เก้า เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าแปดเจ็ดสิบสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด สูตรคูณแม่สิบ สิบหนึ่งสิบ สิบสองยี่สิบ สิบสามสามสิบ สิบสี่สี่สิบ สิบห้าห้าสิบ สิบหกหกสิบ สิบเจ็ดเจ็ดสิบ สิบแปดแปดสิบ สิบเก้าเก้าสิบ สิบสิบเป็นหนึ่งร้อย สิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สูตรคูณแม่สิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า สิบเอ็ด หก หกสิบหก สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ด แปด แปดสิบแปด สิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้า สิบเอ็ด สิบ เป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง เป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สูตรคูณแม่สิบสอง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ สิบสอง แปด เก้าสิบหก สิบสอง เก้า เป็นหนึ่งร้อยแปด สิบสอง สิบ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง สิบเอ็ด เป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสอง สิบสอง เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ท่องแม่สองถึงแม่สิบสองจบแล้ว เราไปฝึกท่องกันบ่อยๆนะคะ จะได้คล่องๆ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นเพื่อนกับช่อง KidSanook ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ